วันนี้สวนรับตะวันพันไม้โดยแม่เต่านะคะ วันนี้มีบอนสวยๆ ราคาเคยแพงมาก่อนนะคะ วันนี้แม่เต่าเอามาจัดโปรถูกๆนะคะจำนวนสี่ชุด ตามแม่เต่ามาเลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้สวนรับตะวันพันไม้สกลนครโดยแม่เต่านะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ วันที่สี่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มาพบกันอีกวันนี้เราจะมากันแบบไม่ต้องเยอะนะคะ น้อยๆแต่คุณภาพนะคะ วันนี้ เรา อากาศสกลนครหนาวแล้วนะคะ ตอนนี้กลางคืนต้องได้ห่มผ้าสองผืนเลยนะคะ อากาศหนาว ส่วนกลางวันนี่ก็เย็นสบาย ชาวไร่ชาวนาก็เริ่มลงนากันแล้ว แต่ว่าบอนสีของเราก็ยังดำเนินการต่อไปนะคะยังสวยอยู่เหมือนเดิมค่ะสำหรับท่านที่น้ำท่วมเป็นยังไงบ้างถามข่าวนะคะ น้ำลดหรือยังสภาพดีขึ้นหรือยังคะขอส่งกำลังใจถึงนะคะ ท่านที่น้ำท่วมค่ะ ขอให้มีกำลังใจนะคะ โอ้มีใครมานะ <laughs> ไม่เป็นไรวัวจะเข้าสวนหมาวิ่งไปไล่ โอเค ธรรมชาติเนาะมันนอกมันนามันก็เป็นแบบนี้แหละเนี่ยมาแล้วมาแล้วไอตัวเล็กทั้งสอง ทหารใหม่ทหารใหม่เอาออกไปออกไปออกไปแม่ ไหนไปไปไป เอามามาหาบอลเรา นะวันนี้ นี่ท่านที่เห็นท่านที่กำลังติดตาม ตามหาอยู่นะคะนี่นี่คือแม่พันธุ์นะคะแม่พันธุ์ ผ่าเมื่อมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ปีหนึ่ง ถึงได้ ออกมาเป็นต้นนะไอ้อันนี้คือต้นยอดเขานะคะ อ่าอันนี้คือยอดเขา แล้วก็เนี่ยลูกน้อยของเขาปีหนึ่งถึงได้ออกมาได้แบบนี้นะคะได้มาทั้งหมด ผ่าอยู่กระบะหนึ่งนะคะได้มาที่ป้ายสวยๆแบบนี้ได้มาทั้งหมดแค่หกต้นเองนะคะเนี่ยใช้เวลาปีกว่า มิหน้าราคามันถึงแพง แต่วันนี้ถือว่าไม่แพงนะคะเราจะเอามาแบ่งปันถึงแม้ว่ามันจะได้น้อยก็ไม่เป็นไรแล้วก็มีต้นนี้เอาไว้อยู่นะ อันนี้ก็ได้เอามาจัดชุดเหมือนเดิมนะคะ จะไม่ปล่อยเดี่ยวเพราะว่าปล่อยเดี่ยวเขาเดินทางเดี๋ยวเขาจะเหงา เราก็เอามาจัดชุดเหมือนเดิมอ่าชุดที่หนึ่ง นี่ นี่เนี่ยเนี่ย ต้นนี้นะคะ นะแยกออกมาได้ประมาณสองเดือนแล้วนะคะ ออกมาเพาะใส่ใส่กระป๋องตรงนี้นะคะ เพาะอยู่ได้ปีกว่า หนึ่งหนุมานประสานกายนะคะ อันนี้เดือนพฤศจิกายนค่ะ เป็นกอเลย เดือนพฤศจิกายนนะคะ แล้วก็ ศิลาหุ้มทองเนาะศิลาหุ้มทองหน้าทำท่าว่าจะสวยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ โชคดีทวีลาภที่เคยโชว์เอาไว้นะคะ โชคดีทวีลาภโตมาแล้วจะสวยมากนะคะอ่าในชุดนี้ก็มีอยู่สี่ต้นนะคะ ราคานะคะ ราคาจะไม่ใช่ห้าร้อยห้าสิบแล้วนะคะ ราคาขึ้นมาเป็นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รวมส่ง ค่าส่งไปรษณีย์เพิ่มขึ้นไปเมื่อวาน โอ้โห ตกใจเลยนะคะ เคยส่ง กล่องหนึ่งที่ประมาณสักหกสิบห้าบาทถึงเจ็ดสิบไปเมื่อวานขึ้นเป็นเก้าสิบเจ็ดบาท โอ้โห ตกใจมากเลยนะคะ นั่นคือค่าส่งที่เพิ่มขึ้นนะคะ ไปรษณีย์ปรับราคานะคะ เนี่ยชุดที่หนึ่งผ่านไป แต่เราก็ยังรวมชุดรวมส่งเหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะขึ้นก็ไม่เป็นไร แล้วก็ยังคิดราคารวมส่งอยู่ เป็นทั้งสี่ชุดนี่ราคา รวม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะคะอ่ะชุดที่สองค่ะ สีเหลืองนี่นะคะ กระถางกระป๋องสีเหลืองเนาะ กล่องเขาเรียกว่ากล่องสีเหลืองเนาะ นี่ค่ะ สวยนะคะ หนุมานประสานกาย ผ่ามาได้หนึ่งปีกว่า เอาออกมาใส่กระป๋องประมาณสองเดือน แล้วก็ อันนี้ก็เหมือนกันกับชุดตะกี้นะคะ เดือนพฤศจิกายน ใบกลมสวยนะคะ นี่เดือนพฤศจิกายน แล้วก็ เช่นกันค่ะ ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทอง ก็ ต้นนี้แก้วมังกร แก้วมังกรนะคะ ต้นยังเล็ก หน้ายังไม่เปิดนะคะ โตมาสวยค่ะ แก้วมังกรนี่ก็สวย ใบใหญ่ ชุดที่สองเนาะ ผ่านไปนะคะ เอามาเป็น ชุดที่สาม อยู่ในกระป๋องไอ้กระบะสีฟ้านี้นะคะ เช่นกันค่ะ หนุมานประสานกาย เนี่ยสวยนะคะ ลายเขาสวยเขาได้แม่มาสมกับที่รอนานนะคะ ความสวยนะ แล้วก็ เงินแสนค่ะ เงินแสน เดือนพฤศจิกายน เนี่ยมีหน่อขึ้นมาแล้ว มีหน่อเล็กๆมีลูกเล็กๆขึ้นมาแล้วนะคะเดือนพฤศจิกายน แล้วก็ สีแตกต่างออกไปนะคะ เรือนหลวงค่ะ สีเขียวแล้วยังจะกัดเป็นสีชมพูไม้นี่เลี้ยงง่ายนะคะ ทุกคลิปแม่จะมีเรือนหลวงมาปล่อยด้วยเนี่ยเป็นชุดที่สามนะคะ ชุดที่สี่ นี่ ในถาดนี้นะคะในถาดนี้ อันนี้ต้นใบโตหน่อยนะคะ หนุมานประสานกาย สวยนะคะเนี่ยยอดใหม่กำลังมานี่ก็เนี่ย นะป้ายทุกใบป้ายสวยทุกต้นทุกใบเลยนะคะ นี่ค่ะ ศิลาหุ้มทอง นะศิลาหุ้มทอง เดือนพฤศจิกายน เช่นกันนะคะ เนี่ยลำต้นเขาจะแข็งแรงนะคะเดือนพฤศจิกายนเนี่ยต้นเขาจะแข็งแรงมากแล้วก็ใบเขาก็กลมหนานะคะ อันนี้สีแปลกออกมาอีกแล้วเนาะ พอดีว่าเห็นต้นนี้สวยนะคะก็เลยจับมาใส่ชุดนี้ชื่อว่าพันดาวเนี่ยสีกำลังมานะคะสีกำลังมา เนี่ย วันนี้มากันแบบ น้อยๆ ปล่อยกันแค่สี่ชุดนี่แหละแบ่งปันกันแค่สี่ชุดนี่แหละนะคะหนุมานประสานกายผ่าได้ทั้งหมดหกต้นเอามาแบ่งปันอยู่สี่ต้นเอาไว้ตั้งแม่อีกสองนะคะเอาไว้ตั้งแม่ไว้อีกสองไว้คู่กับตัวนี้เนี่ยดูแม่เขาสวยนะคะ ค่ะท่านที่ อยากได้นะคะท่านที่ถูกอกถูกใจก็ โทรมานะคะโทรมาหาแม่เต่าเหมือนเดิมนะคะหรือว่าไลน์มาก็ได้ ในส่วน message ตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่นะคะยังมีปัญหาเปิดเข้าไปไม่ได้ให้มาที่ไลน์แล้วก็โทรมานะคะ ยังไม่ได้ไปแก้ไขเปิดอ่าน message ไม่ได้นะคะในในในโทรศัพท์เพราะงั้นให้ติดต่อทางไลน์แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ สอง นะคะ วันนี้เราแบ่งปันกันแค่สี่ชุดนี้นะคะ ไม่สับสนเนาะจะได้ไม่สับสนเอาราคาเดียวกันแล้วก็ต้นคล้ายๆกันเลยต้นหลักทั้งสี่ชุดคือหนุมานประสานกายนะคะ ท่านที่กำลังตามหาอยู่ ก็ ติดต่อมาได้เลยนะคะตั้งแต่วันนี้เลย ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะคะ ที่ได้ให้การสนับสนุนคลิปที่แล้วค่ะ โอ้โห สุดยอดมากนะคะ ทุกท่านได้ติดต่อเข้ามา เราก็ได้จัดเพิ่มอีก จนกระทั่งว่า สุดท้ายบอกพอแล้วจัดไม่ไหวแล้ว เพราะว่าหาต้นไม้ที่จะเทียบเคียง จากสิบชุดนั้นไม่ได้นะคะ ก็เลยบอกว่า ยุติก่อนนะ ไม่มีการจัดเพิ่มอีกแล้ว ก็ต้องขออภัยนะคะ ขอก็ต้องขออภัยที่ไม่สามารถจัดเพิ่มให้ได้มากไปไปกว่า จำนวนที่ได้จัดไปนะคะ ก็เกือบ ยี่สิบ ชุด เพราะฉะนั้นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ทั้งสี่ชุดนี้นะคะ ก็ขอให้ได้ถูกอกถูกใจทุกท่านนะคะ ติดต่อเข้ามาหาแม่เต่านะคะ พูดคุยกันได้นะคะ ให้ส่งยังไง เป็นยังไงเนี่ยคุยกันได้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านจริงๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เต่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ